การสร้างชาวศิวิไล บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นทานศีลสมาธิ รวบรวมรักษา แผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดขึ้นจาก การไหลเวียนกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมทั้งหมดทุกธรรม เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ธรรมทุกธรรม ธาตุทั้งหมดให้เกิดเป็นแผนผังสำเร็จ เวลา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการ ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการหยุด ภัยพิบัติหยุดสงคราม หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลา จาก การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ นิพพานธรรมบารมี30ทัศนี้ รับรู้ ถึงการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ดึงดูดบอกเกิด ให้แผนผังสำเร็จเวลาของทุกธรรม เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทุกธรรม ที่เกิดทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ ที่ทำให้ส่วนละเอียดส่วนหยาบของธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานไหลเวียน ให้กับ ธรรมแต่ละธรรมนั้นๆ กิเลสที่ไหลเวียน ในส่วนธาตุละเอียดส่วนหยาบ ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีการไหลเวียน ธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายของท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สด จันทสโร อย่างเป็นปกติ กิเลสที่ทำให้เป็นโครงสร้างกทมขอ ที่เป็นโครงสร้าง ที่หลอกลวง ให้เป็นคู่กรรมคู่เวร ทำร้ายตัวเองทำร้ายซึ่งกันและกัน ด้วยอำนาจของกิเลส ที่ยึดธรรม ยึดธาตุของท่อทานธรรม บารมี30ทัศนี้ให้เป็นของ ส่วนกิเลส ทำให้รับรู้เป็นการทำร้ายตัวเอง ทำร้ายซึ่งกันและกัน ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ถูกบังคับ ให้เกิดให้แก่ให้เจ็บให้ตาย ให้เป็นซากท่อทานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นผลลัพธ์ที่กิเลสยึดพื้นที่การไหลเวียน กระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้มาก ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ อยู่ในสภาพของซาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ สภาพสถานะ ที่ เกิด จากการยึดพื้นที่ของกิเลสจากพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสบังคับบิดเบือนหลอกลวงต้มตุ๋น ให้นำซาก ร่างกายทอดทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เข้ามาเป็นองค์ประกอบของชีวิต เพื่อให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซาก ของท่อทานธรรมบารมี30ทัศนี้ ได้ เข้ายึดพื้นที่ การไหลเวียน บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้สร้างโครงสร้างกทมขอ โครงสร้างการเกิดแก่เจ็บ ตาย ให้หนาแน่น เพิ่มมากขึ้น ทำให้ ความเป็นยังอยู่ที่ผิดปกติ ไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ อยู่แบบไม่รู้จักตัวเอง ไม่ได้ทำหน้าที่งานอาชีพที่แท้จริงของตัวเอง อยู่แบบ เป็นผู้ ไม่รู้ ถึงที่สุดของอดีตที่สุดของปัจจุบัน ที่สุดของอนาคต ของชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่แบบไม่มีเป้าหมาย เพื่อการ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เจริญรุ่งเรืองด้วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสที่ทำให้เกิดเป็นสงคราม เป็นภัยพิบัติ ขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่บังคับให้คนสัตว์สิ่งของ เกิดแก่เจ็บตายเกิดเป็นซากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ หลอกลวงให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา เลิกนำซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของที่เข้าไปอยู่ในตัวของคนสัตว์สิ่งของ ให้หมดไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ให้ อด อาหาร วัน เว้นวัน ให้เดินลมปราณ ทุกวัน ให้ได้ ตลอดเวลาทุกอริยบท เพื่อให้การทำงานของร่างกาย นำซาก คนสัตว์สิ่งของที่อยู่ในร่างกาย ให้ถูก เปลี่ยน เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย บางส่วนที่เป็นอันตราย ให้ถูก เอาออกจากร่างกาย ได้อย่างสมบูรณ์ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่มีมาก ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของที่ผิดปกติ ไม่ให้เพิ่มเติม ให้ หยุดการนำซากคนสัตว์สิ่งของมากิน ให้หยุดนำมาเป็นทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ ที่ผิดปกติอยู่ในร่างกาย การทำงานของร่างกาย ที่ควบคุมบังคับสั่งการด้วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้ ลมปราณ จากการเดินลมปราณ ได้อากาศ ที่ได้จากการเดินลมปราณ ที่ได้จาก ร่างกายได้สัมผัสอากาศ ที่ร่างกายต้องการในทุกส่วน ได้น้ำ ได้แร่ธาตุ ที่อยู่ในน้ำ ที่ดื่ม ในวันที่อดอาหาร ให้ดื่มเฉพาะน้ำที่มีแร่ธาตุ ทำให้ซากคนสัตว์สิ่งของหมดไปจากร่างกาย อย่างรวดเร็ว วันที่ทานอาหาร อาหาร เป็นพืช เป็นเห็ดสาลายแร่ธาตุ ที่ร่างกาย นำมาสร้างให้ร่างกายเป็นลักษณะมหาบุรุษ เป็นที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ ทำให้การไหลเวียนรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างเป็นปกติสมบูรณ์ ทำให้ รับรู้ ถึงการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียดรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นตัวตนที่แท้จริงของ นิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เดินทาง ไหลเวียน ในร่างกาย ของคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นไปตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำธาตุทั้งหมด เกิดเป็นธรรมธาตุใหม่ๆไม่ซ้ำของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้เปลี่ยน แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอ การเกิดแก่เจ็บตายการเกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ถูกยุติอย่างสมบูรณ์ เปลี่ยนเป็น ร่างกายลักษณะมหาบุรุษ เป็นทานศีลสมาธิปกติ เป็นชาวศิวิไลเป็นกัลยาณมิตร ชาวศิวิไลบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริงในแต่ละส่วน ของนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อ การรวบรวมรักษา บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้าหา แผนผังสำเร็จเวลาของธรรมทั้งหมด ดึงดูดบอกเกิดเกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ตลอดที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เชิญเราได้ทำหน้าที่ร่วมกันต่อจ้า